ศาสนา พระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่พุ่งไฟ เล่าเรียน เพียงวิชา
อ่าทำท่าด้วย สี่แล้วก็ห้า
ห้ารักษา วัฒนธรรม ประจำชาติหกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนาเจ็ดเรียนรู้อธิปไตย ของประชาแปดรักษา วินัย กฎหมายไทยเก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัสสิบไม่ขาดศีลธรรม
พอเพียง เลี้ยงชีพได้
สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทางกายใจสิบสองใช้คิดอะไรให้ส่วนรวม
สิบใหม่สิบใหม่สิบจำไม่ได้สักรอบ
สิบอะไร
สิบอะไรอ่ะ
ไม่ขาด
ท่องใหม่
สิบไม่ขาด พอเพียงเป็น
เลี้ยงชีพได้
ได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็ง
สิบใหม่สิบใหม่พูดคนเดียว
ทั้งกายใจ
สิบใหม่พูดคนเดียวสิบอะไร
สิบอะไรอ่ะ
หนูจำสิบไม่ได้ตลอดเลยอ่ะ
สิบอะไร